สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพามาที่นี่ค่ะ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือที่อยู่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งซึ่งที่นี่เขาจะอนุบาลเต่าอยู่ สองพัน นะคะ ซึ่งมีเต่ากระและเต่าตะหนุ เดี๋ยวยังไงเราเข้าไปดูที่บ่ออนุบาลเต่าพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้คุณรตีพามาเยี่ยมน้องเต่าค่ะ ที่บ้านเต่าทะเลนะคะ ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลในฐานทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่ามีน้องเต่ากี่ตัวอยู่ตรงนี้นี่ค่ะนี่บ่อที่หนึ่งนะคะ มีน้องเต่าบ้างประปรายนะคะ ไม่เยอะมาก ดูด้านโน้นค่ะปล่อยให้อาบน้ำเย็นสบายเลย ดูเขาปล่อยน้ำนะคะ ให้น้องเต่าเล่นน้ำว่ายน้ำกันอย่างสนุกสนานเย็นฉ่ำอุราเลยนะคะ นี่ค่ะ มีหลายตัวนะคะ ประมาณเกือบสิบตัวค่ะค่ะ อยู่ตรงเนี้ย เต่ากระเต่าตะหนุนะคะ แต่เราแยกไม่ออกจำไม่ได้ว่าตัวไหนคือเต่ากระตัวไหนคือเต่าตะหนุนี่นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ตรงเนี้ยจะเป็นโรงอนุบาลเต่าทะเลนะคะ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าน้องเต่าอยู่กันยังไง แล้วเขาอนุบาลกันยังไงไปดูค่ะ เราเดินเข้ามาตรงนี้นะคะ นี่มีรูปปั้นน้องเต่าด้วย สวัสดีค่ะ นี่น่ารักเชียวเดี๋ยวเดินเข้าไปดูนะคะ ในบ่อนี้นะคะ เป็นเต่าตะหนุหรือ Green Turtle นะคะ อายุระหว่าง สามถึงสี่ เดือนค่ะเนี่ยน้องๆก็ว่ายน้ำกันอยู่นี่ เห็นไหมคะ มีไม่เยอะค่ะ มีนิดหน่อยว่ายน้ำกันอย่างสนุกสนานค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> นี่นะคะ เป็นเต่ากระค่ะ หรือ Hawksbill Turtle อายุระหว่าง สามถึงสี่ เดือนค่ะ ดูนะคะ ดูน้องเต่า นี่ว่ายน้ำอยู่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เล่นน้ำสบายอารมณ์เหมือนกัน ดูนู่นนู่นนะคะ แล้วเขาจะมีบ่อต่างๆเยอะเลยค่ะ เนี่ยเขาจะมีว่า บ่อนี้เป็นเต่ากระอายุระหว่าง สามถึงสี่ เดือน ถัดไปก็จะเป็นเต่ากระเหมือนเหมือนกันนะคะ อายุ ห้าถึงหก เดือน ถัดไปก็เป็นเต่ากระอายุ เจ็ดถึงแปด เดือน อะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือบ่อที่อยู่แถวนี้ ส่วนบ่อที่อยู่ทางด้านซ้ายนะคะ ก็มีบ่อเต่าตะหนุนะคะ เต่าตะหนุอายุ สามถึงสี่ เดือน บ่อที่หนึ่งนะคะ บ่อที่สองอายุระหว่าง ห้าถึงหก เดือน บ่อที่สามก็เต่าตะหนุเช่นเดียวกัน อายุระหว่าง เจ็ดถึงแปด เดือนนะคะ มีบ่อต่างๆ บ่ออนุบาลเต่านะคะ บ่อนี้เป็นเต่ากระนะคะ อายุระหว่าง ห้าถึงหก เดือนค่ะ ตัวเขาก็จะเริ่มโตขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ นี่น้องเริ่มโตละ เห็นไหมคะ โตขึ้นมาบ้างแล้ว เดี๋ยวก็โต เดี๋ยวก็โตนะคะ บ่อนี้ก็เป็นบ่อเต่ากระเช่นกันค่ะ อายุระหว่าง เจ็ดถึงแปด เดือนนะคะ ดูค่ะ น้องอายุ เจ็ดแปด เดือนเนี่ย ตัวขนาดไหน โตแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ดูใกล้ๆค่ะ ตรงนี้ อุ้ย ตัวโตแล้วนะคะ โตแล้วค่ะ แต่มีไม่เยอะนะคะ มีทั้งหมดอยู่ในบ่อนี้ห้าตัวนะคะ มาแล้ว มาแล้ว นี่ เห็นไหมคะ นี่ บ่อนี้เป็นเต่าตะหนุนะคะ อายุระหว่าง ห้าถึงหก เดือนค่ะ อุ๊ย ดูเยอะเลยค่ะ ดูว่ายน้ำกันอยู่นี่เอง อุ๊ย เยอะเลยค่ะ เล่นน้ำกัน นู่น บางตัวก็ว่ายอย่างรวดเร็วเลยนะคะ นู่น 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 นี่ นี่ หยอกเล่นกันอยู่นั่นนะคะ เนี่ย เอ้ย สบายอารมณ์ค่ะ เนี่ย ดูค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ ว่ายน้ำกันมามุมนี้ นี่ บ่อนี้นะคะ เป็นบ่อเต่าตะหนุค่ะ อายุ เจ็ดถึงแปด เดือน ดูนะคะ ว่ามีอยู่ในบ่อกี่ตัว วิเต่าตะหนุ อ๋อ มีหลายตัวอยู่ค่ะ นี่ นี่ นี่อยู่ใกล้ๆเราก็มี เห็นไหมคะ อุ้ย ตัวนั้นเข้ามาละ เห็นไหมคะ นี่ อยู่ในนี้ตัวใหญ่มีทั้งหมด เอ่อ ห้าตัวนะคะ มีห้าตัวค่ะ อยู่ในบ่อนี้ นี่ เขาจะไปอยู่ฝั่งโน้น นี่ เห็นไหมคะ ด้านโน้น บ่อนี้นะคะ เป็นบ่อ อ่า ผสมระหว่างเต่าตะหนุกับเต่ากระค่ะ เขาให้อยู่รวมกัน อายุระหว่าง หนึ่งถึงห้า ปีนะคะ นี่น้องเต่าอยู่รวมกันแล้วไม่ทะเลาะกันนะคะ เออ ดูค่ะ ดูไม่ออกเลย ว่าตัวไหนคือเต่ากระ ตัวไหนคือเต่าตะหนุนะคะ โน่น อยู่ทางโน้นก็มี นี่กำลังว่ายน้ำมานะคะ กำลังว่ายน้ำมากำลังว่ายน้ำมาเห็นไหมคะ นอนนิ่งๆอยู่ใต้น้ำตรงน้ำไหลตรงนั้นก็มี เอ่อให้น้ำไหลลงใส่ตัวนะคะ เนี่ย เต่าตะโนและเต่ากระนะคะบ่อนี้เป็นบ่อเต่าตะโนนะคะ อายุระหว่างเก้าถึงสิบสองเดือน มีน้องอยู่แถวนี้ไหม มีค่ะ อยู่ตรงเนี้ย ฝั่งโน้นก็ลอยเล่นน้ำกันอยู่นะคะมีทั้งหมดกี่ตัวอยู่ในบ่อเนี้ย ห้าตัวค่ะ ตัวเริ่มใหญ่ละ ให้อยู่น้อยลงหน่อยไม่ต้องแออัดยัดเยียดกันนะคะบ่อนี้ก็เต่าตะหนุเหมือนกันค่ะอายุเก้าถึงสิบสองเดือนนะคะเช่นเดียวกัน แต่ดูดูตัวใหญ่จังเลย เลยนะคะ ตัวใหญ่ละโตแล้วโตแล้วโตแล้ว นะกำลังว่ายน้ำมา เนี่ยอยู่ตรงนี้ก็มีค่ะ นี่กำลังว่ายน้ำมาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โน่น นี่ว่ายน้ำโชว์ ยืนหัวขึ้นมาคุยละสิ นี่ค่ะนี่ค่ะ เอ้ นี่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 บ่อนี้เป็นเต่ากระค่ะอายุระหว่างเก้าถึงสิบสองเดือนนะคะ เนี่ยเต่ากระเห็นไหมคะ ทำไมถึงเรียกเต่ากระ ดูดูข้างหลังเขาอุ้ยหลังสวยจังเลยลายสวยจังเลยค่ะด้านหลังนะคะ ดูค่ะ สวยมากเลย เห็นนะคะ สวยจริงๆเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะเนี่ย เนี่ย เห็นไหมคะ ลายเขาสวยมากนะคะ เหมือนภาพวาดเลยที่หลังเขานะคะ นี่ค่ะเต่ากระ ดูบ่อนี้กันค่ะเป็นเต่ากระนะคะ อุ้ยอายุหนึ่งถึงสองเดือนเอง เพิ่งคลอดนะเนี่ย ดูค่ะ นี่ลอยเล่นน้ำอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ หลายตัวนะคะลอยไปลอยมาลอยช้าๆ เล่นน้ำกัน นะคะ เต่ากระนะคะบ่อนี้ก็เต่ากระค่ะอายุหนึ่งถึงสองเดือนนะคะ เนี่ย ก็ให้ลอยเล่นอยู่ตรงนี้ เลี้ยงไว้ค่ะอนุบาลกันไว้ เดี๋ยวก็โตค่ะบ่อนี้เป็นเต่าตะหนุค่ะอายุหนึ่งถึงสองเดือนนะคะ นี่ดูมีกี่ตัวเนี่ยอยู่ในนี้โอ้มีหลายตัวอยู่ค่ะ มีหลายตัวอยู่นะ ว่ายน้ำกันสนุกสนานเลย นี่เล่นน้ำกันอยู่นี่นะคะ บ่อก็กว้างค่ะ สะอาดสะอ้านด้วยนะคะ บ่อนี้ก็เป็นบ่อเต่าตะโนะนะคะ ในอายุ หนึ่งถึงสอง เดือนเช่นกัน เนี่ย มีน้องอยู่ประมาณแปดตัวค่ะ อยู่ในนี้ เห็นไหมคะ ว่ายน้ำอยู่ เดี๋ยวก็โต เดี๋ยวก็โต นะคะ ที่นี่คือศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล กองทัพเรือ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีค่ะ ถ้าใครอยากเข้ามาชมนะคะ หรืออยากพาลูกหลานเข้ามาชมน้องเต่าที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลที่อยู่ตรงนี้นะคะ เขาเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ อันนี้หมายถึงถ้าอยากเข้าชมพิพิธภัณฑ์ด้วย แต่ถ้าไม่อยากเข้าชมพิพิธภัณฑ์ก็คือหลังเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาไปแล้วพิพิธภัณฑ์ปิดนะคะ ก็ ไม่ไม่ได้เข้าชมพิพิธภัณฑ์นะคะ แต่เราก็สามารถเดินชมบริเวณรอบๆ หรือชมน้องเต่าที่อยู่ในบ่ออนุบาลต่างๆได้ทั้งหมดนะคะ